วันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่ เป็นวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่บอกไว้ก็เพื่อจะได้ทราบว่าบันทึกเมื่อไหร่ สำหรับตอนที่แล้วมา ไปยับยั้งอยู่แค่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จึงได้พูดกันถึงอานิสงส์แห่งการสร้างศาลา และการสร้างช่อฟ้าของนางสุธรรมา รวมความว่าบรรดาผู้ชายอกสามศอก ที่คิดว่าจะฉลาดกับผู้หญิงนั้นไม่แน่นอนนัก ในเรื่องนี้ปรากฏว่าผู้หญิงฉลาดกว่าผู้ชาย แต่ว่าตอนที่พูดไปนั้นข้ามไปตอนหนึ่ง นั่นคืออานิสงส์ของการสร้างสระโปกรณี หรือบ่อน้ำ เป็นอันว่าเมื่อท่านสามสิบสามคน ช่วยกันขุดสระน้ำและขุดบ่อน้ำ ได้น้ำใสสะอาด และเป็นที่กินที่อาบที่ล้างหน้าของท่านผู้เดินทาง สร้างความสุขสบายให้เกิดขึ้น ตอนนั้นก็ปรากฏว่ามีภรรยาคนที่สอง ของท่านมาคมานพ คนนี้ไม่ทำเกี่ยวกับศาลา มีความรู้สึกว่าเวลานี้สามีกับเพื่อน ทำบุญทำกุศลสร้างทางไปสวรรค์ แต่ว่าไม่ชวนผู้หญิงร่วมด้วยเห็นจะเข็ดผู้หญิง แต่การเข็ดผู้หญิงหรือไม่เข็ดเป็นเรื่องของท่าน เราในฐานะเป็นหน้าที่ของภรรยา เมื่อสามีเราก็ต้องดีด้วย เมื่อสามีดีเราก็ต้องดีด้วย เมื่อสามีรวยเราก็รวยด้วย เมื่อสามีจะไปสวรรค์เราก็ต้องไปด้วย เราจะไปอยู่กับท่านได้หรือไม่ได้เป็นเรื่องข้างหน้าวันนี้ทำก่อน เอ็นเป็นว่าท่านสุนันทานี่ ตามประวัติไม่มีปากไม่มีเสียง ปากมีเสียงมี แต่ก็ไม่พูดให้สามีรำคาญ ถ้าจะว่ากันไปทีภรรยาทั้งสามคือท่านสุธรรมาท่านสุนันทาท่านสุจิตรา สามท่านเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นหญิงที่มีความสงบเสงี่ยมมาก แต่ว่าท่านสุชาดา มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นญาติกับท่านกับสามีคือมาคมานพ และมีความรู้สึกว่าตนเป็นคนสวย ก็คงจะหยิ่งในความสวย ในเมื่อถือตัวว่าเป็นญาติด้วย ถือตนว่าเป็นคนสวยมากกว่าเขาด้วย ก็คงจะมีลีลาทำให้สามีรำคาญ ถ้าพิจารณาตามเรื่องแล้วที่ท่านมาพระมานพรำคาญสตรีเบื่อสตรี ก็คงจะเป็นท่านสุชาดาเป็นเหตุ ฉะนั้นท่านสุชาดาคนนี้ไม่ปรารภเรื่องบุญเรื่องกุศลใดๆทั้งหมด ต้องการอย่างเดียวแต่งตัวสวยสดงดงาม หวังจะบำรุงบำเรอสามีด้วยกามารมณ์ แล้วก็ดูผลข้างหน้าต่อไปอย่าเพิ่งไปนินทาท่าน ทั้งหมดนี้ท่านไปนิพพานหมดแล้วนี่เราพูดกันถึงตอนต้น ก็รวมความว่าเมื่อท่านท่านสุนันทา ท่านเห็นว่าสามีขุดสระน้ำเป็นที่กินที่อาบเป็นที่เล่นของคนผู้เดินทางมีความสุข ท่านก็มารำพึงว่าการมีต้นไม้พักผ่อนมีความสุขร่มเย็นก็ดี มีแท่นนั่งก็ดี มีศาลาพักก็ดี แต่ก็ยังขาดดีอีกดีหนึ่งนั่นคือความอิ่ม ถ้าอิ่มด้วยก็จะดีมาก ฉะนั้นท่านสุนันทาจึงสั่งให้คนสร้างสวน จ้างเข้ามาสร้างสวนเอาสวนผลไม้ผลไม้ทุกประเภทที่คนนิยมเวลานั้น มาปลูกข้างๆสระทั้งหมดเป็นสวนใหญ่มาก แล้วก็บำรุงรักษาอย่างดีตั้งคนตั้งเวรรักษาไว้ เพื่อผลประโยชน์คือคนเดินทางไปมาเมื่อได้พักผ่อนแล้ว ก็ได้กินผลไม้บนน้ำผลไม้มีความอิ่มอิ่มหนำสำราญ บรรดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ไม่ดี เสียงแห้งมาตั้งแต่เช้าวันนี้จะไปได้ถึงไหนก็ไม่ทราบ เวลาพูดก็กลัวกันปากไม่ดี เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วผลประโยชน์ก็เป็นไปตามนั้น คือว่าท่านสุนันทาไม่เคยเก็บเงินไม่เคยเก็บทอง ปล่อยเป็นสวนสาธารณะ ก็เป็นที่ชอบใจของคนเดินทาง คนเดินทางที่มาพักบริโภคเองบ้าง และสำหรับคนนี้ต้องมีการแถม นั่นก็คือแถมว่าก่อนที่จะกลับ ก็คิดถึงสามีที่บ้านบ้างคิดถึงภรรยาที่บ้านบ้างคิดถึงลูกบ้างคิดถึงหลานบ้าง คิดถึงคนรักบ้าง ก็เก็บผลไม้ที่ตนชอบใจที่ว่าดีที่สุดไปฝากไปฝังกัน ท่านสุนันทาก็ทราบเหตุนี้เป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ว่า ถือว่าทำเป็นทาน อะไรก็ตามถ้าเป็นความสุขของบุคคลผู้รับก็มีความพอใจ นี่อานิสงส์ ที่นั่นท่านสุธนันทาจะพึงได้ คือเมื่อท่านตายจากความเป็นคน ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานสวยสดงดงามเป็นที่อยู่ นี่เพราะผลแห่งการสร้างสวน สร้างสวนผลไม้นี่ก็มีวิมานเหมือนกัน ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่นำต้นไม้มีผลก็ดี นำต้นไม้ที่ไม่มีผลก็ดี ไปปลูกเป็นสาธารณประโยชน์ในที่ต่างๆก็ดีในวัดก็ตาม อานิสงส์ของท่านคือก็คือจะมีวิมานบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ตัวอย่างท่านสุนันทา สำหรับท่านสุนันทานอกจากมีวิมานเป็นที่ชอบใจของตน ได้ชอบใจของพวกคนอื่นแล้ววิมานสวยมาก ใหญ่โตมาก นอกจากนั้นผลที่สร้างสวนสุนันทา ก็มีสวนสุนันทาปรากฏขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ใกล้ๆกับสระปุกรณีของท่านมาขมานพกับเพื่อน ท่านมาขมานพกับเพื่อนสร้างสระ เป็นเหตุให้ได้สระปุกรณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นที่เล่นเป็นที่สำราญของบรรดาเทวดาและนางฟ้าทั้งหลาย นอกจากนั้นสวนสุนันทา ที่ปรากฏว่ามีผลไม้ทิพย์ทุกอย่าง ตามที่เทวดาและพรหมทั้งหลายหรือว่าบรรดาคนทันทั้งหลายคนทันทั้งหลายต้องการ มีทุกอย่างและก็มีความสวยสดงดงามเป็นพิเศษ ส่วนนี้เป็นที่น่ารื่นรมของเทวดาและนางฟ้าทั้งหมด ปรากฏว่าเทวดาและนางฟ้าชอบไปมีไปบันเทิงมีความสุขหมายความไปรื่นเริงกันนะไปเที่ยว ไปเที่ยวที่สวนสุนันทากันเป็นปกติมีความสุขมาก เมื่อไปเที่ยวแล้วก็อาบน้ำในสระโปกขรณี เป็นที่ชอบใจ บางครั้งท้าวสักกะคือพระอินทร์ได้แก่มาขมานพ ก็พาบริวารของท่านไปเที่ยวสวนสุนันทาเหมือนกัน เป็นว่าสวนสุนันสวนสุนันทาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายเป็นแดนแห่งความสุข นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ทำอะไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สร้างวิหารทาน ไม่ได้สร้างโบสถ์ไม่ได้สร้างวิหารการประเรียน แต่ว่าทำสวนผลไม้ ให้บุคคลทั้งหลายได้กินได้บริโภคมีความสุข เป็นสวนสาธารณะเราก็มีวิมานเหมือนกัน ส่วนที่จะแถมให้ก็คือว่าเกิดขึ้นไปเทวดาเป็นเทวดาและเป็นนางฟ้า ก็จะมีสวนทิพย์เป็นที่รื่นเริงใจ อย่างกับสวนสุนันทา เป็นอันว่าท่านสุนันทาภรรยาคนที่สอง ก็มีสิทธิ์ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ต่อมาท่านสุจิตรา ท่านสุจิตรานี่เป็นภรรยาคนที่สาม ท่านสุจิตราก็มานั่งนึกในใจ ว่าท่านมาขมานพซึ่งเป็นสามี สร้างศาลา ปลูกต้นไม้ สร้างแท่นหิน ขุดสระ ทำแล้ว แล้วก็เป็นบุญสาธารณประโยชน์ สั้นท่านสุธรรมาก็มีความฉลาดสร้างช่อฟ้าสวม เหมาศาลาหลังนั้นทั้งหมดเป็นของสุธรรมาแต่ผู้เดียว แต่อานิสงส์ได้ทุกคนทีนี้ก็เรื่องการมีเขียนชื่อก็เหมือนกัน เขียนชื่อที่ศาลาที่กุฏิที่โบสถ์ที่วิหาร บางทีบางวัดท่านก็ว่าใครออกเงินมากต้องเขียนชื่อคนนั้นเขียนนามสกุลคนนั้น บางท่านที่ออกเงินน้อยไม่มีชื่อก็อาจจะโกรธ ทั้งนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าจงอย่าโกรธเขา ชื่อในเมืองมนุษย์จะเป็นชื่อของใครก็ตาม แต่ว่าอานิสงส์ทุกท่านย่อมได้เหมือนกัน ตัวอย่างท่านมาขมานพสร้างศาลาหลังเดียว สามสิบสามคน ก็ไปเกิดเป็นเทวดาหมดทั้งสามสิบสามคนมีวิมานกันคนละหลัง ทั้งทั้งที่ศาลาหลังนั้นชื่อสามสิบสามคนไม่มีเลย เป็นชื่อของท่านสุธรรมาคนเดียว ผู้ที่ร่วมสร้างคือช้างก็ไปเกิดเป็นเทวดามีนามว่าเอราวัณเทพบุตร มีวิมานแถมหนึ่งหลังเหมือนกันไม่ต้องรวมกับใคร ท่านวัตกีคือนายช่าง ก็ไปเกิดเป็นวิษณุกรรมเทพบุตร มีวิมานหนึ่งหลังเหมือนกัน นี่รวมความว่าชื่อของท่านสุธรรมาชื่อเดียว แต่วิมานได้แล้วจริงสิบห้าหลัง ต่อมาท่านสุธรรมาเองไม่ไปเกิดเป็นนางฟ้า ก็ปรากฏว่ามีวิมานอีกหนึ่งหลัง เจ้าของชื่อเจ้าของช่อฟ้าก็มีวิมานหนึ่งหลังเหมือนกัน ฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านและลูกหลานทุกคน ที่สร้างแล้วทำแล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อ ก็อย่าไปสนใจเรื่องชื่อสนใจเรื่องศรัทธาเป็นสำคัญ ศรัทธาเรามีแล้วเราบริจาคแล้วเราทำแล้ว อย่างนี้อานิสงส์ใครจะว่ายังไงก็ตามอานิสงส์จะได้กับเราอยู่เสมอ รวมความว่าท่านสุจิตราก็คิด คิดว่าเมื่อท่านสุธรรมามีช่อฟ้าสวมไปกับสามีได้ เมื่อท่านสุนันทามีสวนผลไม้ก็ไปกับสามีได้ร่วมกับสามี ทั้งทั้งที่ไม่ต้องขออนุญาตที่หาเองเวลานั้นที่มากไม่ต้องซื้อเป็นที่ป่า จัดสรรที่เองไม่ต้องขออนุญาตสามีก็ทำสวน ท่านสุจิตราก็คิดว่าอีกแถบหนึ่งของสระ มันยังไม่มีสวน แต่คนเรามาได้พักผ่อนสบาย อาบน้ำมีความสุข เดินเล่นในสวน แต่ถ้าว่าถ้าได้ทัดทรงดอกไม้และดมดอกไม้หอมๆ เอาดอกไม้ไปนั่งดูบ้างทัดทรงบ้างติดหน้าบ้างติดอกบ้าง อย่างนี้ความสุขจะเพิ่มพูนขึ้นเพราะเครื่องประดับ จึงได้สั่งสร้าง ทำสวนขึ้นสวนหนึ่งเป็นสวนดอกไม้โดยเฉพาะ จัดสรรดอกไม้ที่ดีแสนดีเท่าที่มีในเวลานั้น รวมความว่าจัดไม้ดอกไม้ทุกประเภทเพราะคนเราไม่แน่นอนนัก คนนั้นชอบอย่างนี้คนนี้ชอบอย่างนั้นมีไว้ให้ทุกอย่าง เมื่อดอกไม้งามสะพรั่งออกครบก็เป็นที่ชื่นใจของคน มานั่งปุ๊บเห็นปั๊บชื่นใจแล้ว ต่อมาก็อาบน้ำอาบท่ามีความสบายพักผ่อนแล้ว ลุกก็เดินไปเก็บผลไม้กินมีความสุข เมื่อท่านสุจิตรา สร้างสวนดอกไม้ขึ้นเป็นที่รื่นรมของคน อานิสงส์ที่ท่านจะพึงได้คือว่าตายจากความเป็นคน ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเหมือนกัน อานิสงส์ที่สร้างสวนดอกไม้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้วิมานหนึ่งหลังสวยสดงดงามเหมือนกัน ใหญ่โตน่าอยู่ไม่แพ้พัญญาทั้งสอง แล้วก็นอกจากนั้นก็มีสวนสุจิตราเกิดขึ้นเป็นสวนสวรรค์ ข้างๆสระปุกรณี เป็นที่ยินดีเป็นที่ชอบใจของเทวดาและนางฟ้าทั้งหมด สวนนี้ปรากฏว่าจะมีนางฟ้าบำรุงทั้งสองสวนนี้นะ สวนสุนันทาก็ดีสวนสุจิตราก็ดีจะมีฟ้านางฟ้าบำรุงเป็นปกติ สำหรับนางฟ้าที่บำรุงสวนบรรดาท่านพุทธบริษัท บางท่านบางคนคิดว่าเราปลูกต้นไม้ในวัด แล้วก็เราปลูกต้นไม้ดอกในวัดต้นไม้มีผลกินในวัด หรือในที่สาธารณะ แต่ว่าที่สาธารณะกับที่วัดนี่มีในสงฆ์ต่างกัน เพราะวัดเป็นเขตของสงฆ์เป็นเขตในพระพุทธศาสนาเป็นพุทธเขต เป็นที่อยู่ของผู้ทรงศีลทรงธรรม ก็ว่าท่านสร้างให้เป็นที่อยู่ของผู้ทรงศีลทรงธรรม แต่ผู้อยู่จะทรงศีลทรงธรรมตามที่หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของส่วนบุคคล แต่จริงๆแล้วบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนอุทิศตรงเพื่อพระพุทธศาสนา จึงจัดว่าเป็นของสงฆ์โดยตรงเป็นของพระพุทธศาสนาโดยตรง การไปซ่อมแซมวัดก็ดีบำรุงวัดก็ดีสร้างวัดก็ดี สร้างสวนผลไม้ในวัดก็ดีสร้างสวนดอกไม้ในวัดก็ดี ก็ชื่อเป็นผู้มีส่วนบำรุงวิหารทาน ที่ว่าร่วมในการสร้างวิหารทานที่ร่วมกันกุฏิวิหารเป็นที่อยู่มีความสุข สวนดอกไม้ทำอิ่มหนำสำราญมีความสุขเป็นส่วนหนึ่งของวิหารทาน ดอกไม้สร้างความชื่นใจเกิดขึ้นมีความสุขเป็นของเนื่องถึงกัน ฉะนั้นอานิสงส์ในการสร้างในเขตของวัด ก็เหมือนกับท่านอินทกะถวายทานแด่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อานิสงส์มากอย่างนั้น สำหรับสวนสาธารณะบรรดาท่านพุทธบริษัทใครก็ได้ คนมีศีลมีธรรมใช้ก็ได้ คนมีศีลมีธรรมดีมั่งก็พร่องก็แพร่งมั่งใช้ก็ได้ คนไร้ศีลไร้ธรรมใช้ก็ได้ฉะนั้นอานิสงส์จึงไม่เหมือนกัน อานิสงส์ที่จะพึงได้ก็คือเหมือนอังกุละเทพบุตร แต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท จงอย่าเลือกเฉพาะผลใหญ่อย่างเดียว จงเลือกทั้งผลเล็กและผลใหญ่สิ่งใดใกล้มือคว้าไว้ก่อน นั่นหมายความว่าถ้าสวนสาธารณะเขามีขึ้น เขาต้องการต้นไม้เขาต้องการดอกไม้เราก็ไปร่วมกับเขา อย่าลืมว่าข้าวแต่ละจานย่อมมีค่า ข้าวหนึ่งกระมังใหญ่ก็มีค่า แต่ว่าข้าวแต่ละจานจานไม่จะน้อยกระมังแต่หลายๆจานข้าวก็สามารถเต็มกระมังได้ฉันใด บุญกุศลที่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทำบุญกับสวนสาธารณะและที่สาธารณประโยชน์ ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ในเขตสงฆ์ แต่ว่ามีโอกาสทำบ่อยๆก็ชื่อว่าจะเป็นการสั่งสมบุญให้เต็มที่ได้เหมือนกัน อย่างที่พระเจ้าทรงตรัสว่าน้ำฝนตกทีละหยาดละหยาด สามารถทำภาชนะให้เต็มได้ชั้นใด บุญกุศลที่จะทำแล้วไซแม้แต่ครั้งละน้อยละน้อยแต่ว่าทำบ่อยๆก็สามารถจะทำให้บุญบารมีของเราเต็มบริบูรณ์ได้ ฉะนั้นขอทุกคนจงอย่าเลือกเฉพาะที่สงฆ์อย่างเดียว ส่วนใดที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่จำกัดหมายความเป็นสาธารณะ ให้ทำด้วย น้อยก็เอามากก็เอาอย่างนี้เราจะไม่เสียทีในการเกิด เพราะว่าตามวัดวาต่างๆก็ไม่แน่นักนานๆถ้าจะปลูกต้นไม้สักที อาจจะมีหลายๆวัดต้นไม้ของท่านเต็มแล้วไปปลูกก็ไม่มีที่ปลูก ฉะนั้นพระธาตุที่ที่สาธารณะมีที่ไหนเขาชวนที่ไหนไปที่นั่นมันก็เป็นปัจจัยของความสุข นอกจากความสวยสดงามเราให้ความสุขกับคนที่เห็นคนที่ได้ใช้ได้ดมได้กิน ผลอย่างนี้ถือเป็นทาน <coughs> ก็เสียงมันค่อยคิดจะเป๋ๆไปแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท <coughs> วันนี้คอไม่ดีแต่เช้า เมื่อว่าต่อไปมีเวลาอีกสักหกนาที ก็ขอพูดเรื่องภรรยาคนที่สี่คือนางสุชาดา นางสุชาดานี่ไม่เอาเรื่องบุญ ถือว่าเรามีผัวต้องการความเป็นผัว เราเป็นเมียต้องบำรุงผัวให้มีความสุขในด้านกามารมณ์ แต่งตัวสวยๆ สร้างความให้สุขจิตให้เกิดแก่ผัวเวลากลับมาบ้าน แต่คนที่มีอารมณ์อย่างนี้ก็จะมีอารมณ์อิจฉาริษยาคนอื่นไม่ได้เป็นของธรรมดา อาจจะค่อนอาจจะแคะอาจจะแงะอาจจะสร้างความรำคาญให้อีกฝ่ายหนึ่งเพราะเข้าใจว่าตัวสวย ความจริงความสวยสดงดงามของร่างกายนี่มันไม่ทน และก็มันไม่แท้เพราะร่างกายมีส่วนของความสกปรก ผิวพรรณที่คิดว่าสวยมันก็สวยไม่จริง มันดีไปเดี๋ยวเดียวมันก็สกปรกโสโครก ส่วนภายในของร่างกายทุกคนมีสภาพเหมือนกันหมดมีแต่สิ่งสกปรกโสโครก ถ้าร่างกายก็เหลาเย่คือแก่เหี่ยวลงไปทุกวันทุกวัน ความเบื่อหน่ายของร่างกายก็ย่อมมี นี่ปรากฏเหตุชนิดกำมังที่มาเข้ามานพ ยังมีความเบื่อหน่ายในสตรีคิดว่าชาติหน้าไม่ต้องการจะคบ เมื่อนางสุชาดามีความประมาทอย่างนั้นจะลืมนบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามัจจุโนปะ ปมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นทางของความตาย นางสุชาดานี่ประมาทมาก ความสวยช่วยคนไม่ได้ หลงความสวยมากเท่าไรมีทุกข์มากเท่านั้น หลงความหลงความสวยมากเท่าไรก็มีความเร่าร้อนมากเท่านั้น ขั้นสุดท้ายปลายหลังจะมีอารมณ์เต็มไปด้วยความทุกข์เพราะความสวยมันลดตัวไป เมื่อเธอประมาทตายจากความเป็นคน ก็ไม่ได้เป็นนางฟ้ากับเขา ไปเกิดเป็นลูกช่างหม้อ ท่านมาขมานพกับหรือหรือว่าพระอินทร์ ท่านก็พิจารณาว่าเมียสามเมียตามมาแล้ว แต่น้องแก้วสุชาดาหายไปไหน ท่านก็ใช้กำลังกายใจที่เป็นทิพย์ สอดสายหาไปก็พบว่าปรากฏว่านางสุชาดาไปเกิดเป็นนกยาง ไปเกิดเป็นนกยางไปย่องน้ำตกแตกตกแตกน้ำตื้นๆหาปลากิน ท่านพระอินทร์ก็ไปทรมานให้นกยางรู้จักรักษาศีลห้า แสดงองค์ให้ทราบว่าฉันคือพระอินทร์หรือว่ามาคมานพ เป็นสามีของเธอในชาติก่อน เวลานี้สามพันยาเพื่อสี่คนด้วยกันเป็นพันยาฉันก็ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว แต่น้องแก้วก็มีความสวยสดงามเป็นนกยางขาวสวยมากแต่ไม่ไหว มาหากินแบบนี้มันเป็นบาป สอนให้นางนกยาง รู้จักรักษาศีลห้าไม่ทำปาณาติบาต นางนกยางก็เชื่อหาอาหารมันยาก เมื่อหาอาหารไม่ได้ตามต้องการร่างกายก็ผอมลงผอมลงผอมลง ผลที่สุดก็ตายในฐานะที่เป็นนกมีศีล ก็ไปเกิดเป็นลูกสาวนายช่างหม้อ เป็นข้าวดีเป็นคนร่ำรวย ในที่สุดพระอินทร์ท่านก็ไปแปลงแปลงตัวไปเอาเอาทองเท่าลูกฟักหนักเท่าตัวคน ไปถามว่าใครรู้จักศีลห้าบ้าง เป็นอันว่าคนทั้งหมดในแถวนั้นตำบลนั้นเมืองนั้นทั้งเมืองไม่มีใครรู้จักศีลห้า แต่ว่าลูกสาวนายช่างหม้ออาศัยที่เคยมีศีลห้าเป็นแต่นกยาง อารมณ์เดิมปรากฏ ยังจำได้นึกออกนี่บารมีมาติดตาม ผลสุดก็ตอบว่าฉันรักษารู้จักศีลห้า และกำลังรักษาศีลห้าอยู่ ท่านมาขมานพจึงให้โสมตูมารับทองคำลูกเท่าลูกฟักหนักเท่าตัวคน เอาไปไว้กินไว้ใช้บอกว่าจะได้เป็นสมบัติเลี้ยงตัวต่อไปจงรักษาศีลอย่าให้ขาด และก็แสดงตัวว่าฉันคือพระอินทร์เคยเป็นสามีของเธอในกาลก่อน ให้ตั้งใจทำบุญทำกุศลเพื่อไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยกัน เมื่อลูกสาวในช่างหม้อตายจากชาตินั้นก็ไปเกิดเป็นลูกอสูร ลูกอสูรนี่เดิมอสูรพวกนี้เดิมทีเดียวอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ต่อมาเมื่อเทวดาไปอยู่ใหม่มีบารมีสู้ไม่ได้ก็ลงต่ำลงมาหน่อย ในเมื่อไปอยู่ในเขตอสูรก็ไม่สามารถจะพบกันได้อีกพระอินทร์ก็ต้องแปลงเป็นอสูรแก่ ในขณะที่ท้าวอสูรผู้เป็นพ่อประกาศหาสามีให้กับลูกสาวให้ลูกสาวเลือกสามี ก็เป็นอันว่าเธอเลือกใครก็ดูแล้วแสนแล้วก็ไม่ชอบใจ เมื่อเจออสูรแก่ซึ่งเป็นคู่เก่าคือพระอินทร์เขาแล้วไซก็ชอบโยนพวงมาลัยให้ เมื่อพระอินทร์รับพวงมาลัยแล้วก็คว้าข้อมือขึ้นรถขับหนีทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรงว่าอสูรจะรู้เข้าเพราะไม่ค่อยจะถูกกัน บรรดาอสูรทั้งหลายเหล่านั้นแปลกใจก็ปราบต่างพากันโกรธ แต่โกรธพอย่างเข้าเขตสิมพีก็ถูกครุฑต่อต้านไม่สามารถจะมาได้ ในที่สุดพระอินทร์ก็พาสุชาดามาไว้ในเวชจันทวิมานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เล่ามาอย่างนี้ก็จำก็คิดตามก็แล้วกัน ว่าทำแบบไหนมันดีทำแบบไหนไม่ดี ไอ้แบบอดตัวหลงตัวสวยแบบนี้เกิดเป็นนกยางชอบไหม ความจริงนกยางก็สวยดีผิวขาวไม่ต้องฟอกสบู่ไม่ต้องทาแป้งไม่ต้องอบตัว ไม่ต้องอาบน้ำนมขาวตลอดกาล ถึงแม้ขนเก่าจะหลุดไปขนใหม่ออกมาก็ขาวชอบไหม ถ้าชอบเอาแบบสุชาดาสมัยหลงความสวย ถ้าต้องการมีสุขรักษาศีลห้าให้กำหนดสิบบรรดาท่านพุทธบริษัท พูดมากไม่ได้แล้วเวลาหรือสามสิบวินาทีก็หมดเวลาที่ตั้งไว้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี